S Reich สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าระบบ Cooling Tower ที่ขาดการควบคุมคุณภาพน้ำ อาจเกิดปัญหาตะกรันสะสม การกัดกร่อน การเกิดไบโอฟิล์ม และการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้ระบบทำงานไม่มีประสิทธิภาพ แต่ยังเพิ่มต้นทุนในการบำรุงรักษาอีกด้วยนะครับ แต่ปัญหาเหล่านี้ครับ สามารถจัดการได้โดย EMEC Centurio Tower Controller อัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมคุณภาพน้ำในระบบ Cooling Tower โดยเฉพาะครับ Centurio Tower เป็น controller ที่ช่วยควบคุมการเติมสารเคมี และการระบายน้ำได้อย่างแม่นยำ โดยทำงานร่วมกับปั๊มจ่ายสารเคมีจากทาง EMEC เพื่อจ่ายสารเคมีอัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่จะตรวจสอบคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี Full Color ระบบสัมผัส เช่น ค่า conduct ในน้ำ ค่ากรดด่างในน้ำ ค่า pH หรือวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ในน้ำครับ หลังจากนั้น controller จะปรับปั๊มให้จ่ายสารเคมีในปริมาณที่ตั้งค่าไว้อัตโนมัติ เพื่อให้ระบบน้ำอยู่ในสภาวะที่ต้องการและทำให้ระบบ cooling ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถควบคุมตัว EMEC Centurio Tower ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือสมาร์ทโฟนของท่านได้ เพื่อช่วยให้ท่านสามารถตรวจสอบและจัดการระบบได้จากทุกที่ โดยที่ไม่ต้องมาปรับค่าที่ตัวเครื่องครับ สะดวกต่อการใช้งาน ทั้งหมดนี้ครับ จะทำให้ระบบ Cooling Tower ของท่านทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนในการบำรุงรักษา และช่วยให้การดูแลระบบน้ำของท่านเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ S Reich เป็นตัวแทนจำหน่าย EMEC อย่างเป็นทางการในประเทศไทย สนใจติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ S Reich สวัสดีครับผม